You อยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆกับภูวินว้าว โอ้โหสวัสดีครับน้องภูวินครับเปิดตัวมันหล่อไหม น่ารักไหม ไม่ได้น่ารักธรรมดานะน่ารักแบบรักโลกด้วยนะฮะ ความหล่อไม่มีพักความน่ารักไม่มีลดนะสำหรับคนนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องภูวินอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสุด exclusive ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเรียนเชิญเลยครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับผมขอเรียนเชิญครับผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัท Trash Lucky จำกัดคุณณัฐพัฒน์ อติชาติการหรือคุณณัฐนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ นี่แหละครับน้องภูวินของเรานะครับตัวแทนของคนรุ่นใหม่หัวใจรักโลกนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมีกิจกรรมนะครับที่จะชวนทุกคนครับมาร่วมกันแยกวัสดุรีไซเคิลไปด้วยกันเพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะกับเมื่อสักครู่ที่น้องภูวินพาทุกคนนะฮะไป ทัวร์กิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับแคมเปญนี้โค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็มีรางวัลต่างๆมากมายนะครับอย่างรางวัลใหญ่ครับนั่นคือรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin นะครับแล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆนะครับทั้ง iPhone iPad Nintendo Switch ทองคำหรือจะเป็นโค้ดส่วนลดช้อปปิ้งออนไลน์มากกว่า 4,400 รางวัลกว่า 2 ล้านทุกคนมาหน่อย
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน มาได้อีกมาได้อีกมาได้อีกฮะมาได้อีกเลย
มาได้อีกนะ
มาได้อีก
มาได้ก็ได้นะ
ไม่เพราะวันนี้ วันของภูวินเลยนะฮะเดี๋ยวจบจากนี้เขาก็ไปดูซีรีส์กันต่ออีกตอน
ครับผม
สองทุ่มครึ่ง
จริงวันนี้เราตั้งแต่เที่ยงเนาะ
ใช่ไหมฮะ จริงวันของคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นครับอยากให้ภูวินเนี่ยทักทายแฟนๆที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับเชิญครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเขาเรียกว่าวันนี้เขาเป็นแบบวันพุธหันษาเนาะ
วันพุธหรรษา
ใช่ก็เดี๋ยวคืนนี้เสร็จก็ไปทำอะไรต่อนะ เอาไปดูซีรีส์ใช่ไหมโอเคได
ต่อเนื่องกันยาวๆเลย
้ ครับผมใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องต้อนรับนะฮะน้องภูวินทร์ด้วยนะครับเข้าสู่งานของเราในวันนี้ครับกับโค้กชวนแยกและลุ้นโชคนะฮะกับ
ครับผม
Trash Lucky ปีที่ 4 แล้วนี่เป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ด้วย
โอ้จริงๆเราตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่าแบบพอเห็นคอนเซปต์ว่าจะเป็นการรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการรีไซเคิลเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ย
อือฮึ อ่า อือฮึ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบเราชอบอยู่แล้วเราชอบเรื่องการรีไซเคิลเราชอบเรื่องการรักโลกชอบเรื่องดูแลโลกอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ มากันดีกว่า
จริงดูแล้วเขาเป็นคนเป็นพ่อหนุ่มรักโลกวันก่อนเห็นนะฮะการเล่นบอยนะ หล่อมากถ่ายรูปกับต้นไม้กับธรรมชาตินะครับดีมากบอกเลยดังนั้นแคมเปญนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับภูวินทร์แล้วก็ถือว่าจริงๆทุกๆคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้ซึ่งจริงๆเนี่ยวิธีการรักโลกหนึ่งในวิธีที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายมากนะก็คือการแยกวัสดุรีไซเคิล
อันนี้ ครับผม ครับ ใช่ครับผม
นะอย่างภูวินทร์เคยไหมแบบว่าพวกขวดพลาสติกหรือจะเป็นแก้วเป็นกระดาษเป็นกระป๋องอลูมิเนียม
ครับเคยครับผมว่าแบบรุ่นผมเนี่ยก็จะแบบถูกปลูกฝังมาด้วย
อืม
3R เนาะ
อ๋อ
reuse reuse recycle เป็นคำที่แบบเราจะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่คุ้นชินดังนั้นผมรู้สึกว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับเราเนี่ยแหละที่จะทำและยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งเวลาเราไปข้างนอกเนี่ย
ครับ คุณชิน อือหือ ครับ
เวลาเราทิ้งของเนี่ยเขาจะมีแยกให้เลยเนาะตามพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆเขาจะมีแยก
อ่า
สล็อตเลยว่าอุ้ยถ้าเป็นแก้วที่เป็นพลาสติกไว้สล็อตนี้
ครับ อืม
ถ้าเป็นอะไรต่างๆนานาไว้ในสล็อตไหนก็ผมว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำได้แล้วครับผมจากบ้านเลยเหรอ
อ่าฮะ ตั้งให้เลย
คนอื่นยอมไหมคนอื่นยอมไหม
ได้ไหม เออ เนี่ยไม่เน้นสมรสเน้นสมมุตินะเราเนี่ยนะฮะโอเค ได้นะครับก็ยังดีสมมุติก็ยังดีสมมุติก็ยังดีลั่นเลยภูวินลั่นเลยนะครับอ่ะงั้น10มาเป็นที่1นะครับตามมาด้วยแฟนภูวิน008นะฮะคุณปอยคุณอ้อคุณกระต่ายตกไปอยู่อันดับ5แต่ยังมี10อยู่เราต้องการ10คนนะครับไม่เป็นไรไปกันต่อนะไปกันต่อและคำถามข้อที่8ครับ น้องภูวินครับเดี๋ยวจะมา
ทำไมเราต้องบีบบรรจุภัณฑ์เวลาที่จะส่งรีไซเคิล
นะครับมีตอบถูก16คนนะครับและตอนนี้เราจะ มาดูกันนะครับว่าใคร จะ เป็น10คนสุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่ว่าก่อนอื่นใดๆทั้งสิ้นภูวินครับ
ครับผม
นักเรียนทุกคนปรบมือกับตัวเองด้วย เก่งมาก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เราก็เลย สอนให้รู้ว่า
จงอ่านโจทย์ให้ครบ
<laughs> จงมีสติ
ใช่
แล้วก็รอบคอบเห็นช้อยปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตอบแล้วต้องอ่านให้ครบก่อน
อย่าเป็นเหมือนผมในห้องสอบ เป็นเหมือนกันเลย
นะฮะอ่ะก็ร่วมสนุกกันไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า 10 ท่านเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆอย่าลืมแคมเปญนี้โค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky เริ่มต้น 1 กรกฎาคมนี้เนาะจนถึง 31 ธันวาคม 2567 นะฮะคุณคิดว่าแฟนภูวิน 008 เขาจะเข้ารอบไหม
เขาจับมือสามคนลุ้นกันแล้วอะ
อ๋อเหรอเขามั่นใจมากนะเขามั่นใจมากนะครับโอ้แล้วสีหน้ามั่นใจแบบไม่เผื่อความผิดหวังไว้เลยนะฮะยอดเยี่ยมมากนะครับแต่คะแนนเขาทำมาดีคะแนนเขาถือว่าทำมาดีติดแบบ top 5 อยู่นะครับเฮ้ยแต่ฝั่งนี้ก็มีลุ้นฝั่งนี้ก็มีลุ้น
ยังจำเพลงนี้กันได้อยู่หรือเปล่า ได้เนาะได้นะช่วยกันร้องเนาะ เหนื่อยบ้างไหมที่ต้องพยายามรักใคร เหนื่อยบ้างไหมที่คิดถึงเขาข้างเดียว จะบอกอะไรให้เอาไหม อยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีแล้ววันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรให้กรุงเทพรถไม่ติดมันจะเป็นไปได้ไงอยากให้ปลาอยู่บนฟ้ามันก็คงจะยากไป แค่ลองมองข้างๆดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอหรอกนะ Baby can't you see Baby can't you see อยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีแล้ววันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรให้ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอหรอกนะคำว่ารักนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ไหนร้องได้ไหมเอ่ยร้องได้ไหมเอ่ย ได้กันใช่ไหม ไหนมีใครเพิ่งอาจใช้คำว่าโดนตกจาก VR หรือเปล่า อ่ะเราฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอหรอกนะคำว่ารักนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ไกลฉันเฝ้ารอ เราต่างคิดเหมือนกันเรารักกันสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจคนที่ต่างกันแต่ที่จริงไม่เคยไกลกัน สิ่งที่เธอเฝ้ารอ ฉันเฝ้ารอเราต่างคิดเหมือนกันเรารักกัน แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริงให้ฟังเป็นคำที่สำคัญจากนี้จนนานเท่านั้น รักเธอ
ส่งเสียงกับภูวินทร์